คนรักเก่าจะกลับมาไหมนะคะ มีสองกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สองค่ะ มาดูกองแรกกันก่อนเลยเนาะ สับไพ่ไว้แล้วนะคะ ใบแรก no ค่ะ opportunity นะคะ let go ค่ะ wedding ค่ะ new love และ engagement นะคะ คนกองแรกนะคะ คนรักเก่าคุณไม่กลับมานะคะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณเอาตัวเองออกมานะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ เพราะเขาไม่ใช่ ไม่ใช่คู่ของคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณก็คือเป็นรักครั้งใหม่ เป็นคนใหม่ๆ แล้วคนคนนี้แหละค่ะ เขาจะเข้ามาขอคุณมั่นหมายแต่งงาน คุณได้รับโอกาสนั้นนะคะ ต่อมามาดูกองที่สองค่ะ ใบแรก yes นะคะ helpful people ค่ะ และ within the next few weeks นะคะ ต่อมาด้วย it is safe for you to love attraction และ give your relationship a chance นะคะ คนกองที่สองนะคะ คนรักเก่าของคุณค่ะ กลับมานะคะ อาจจะเป็นบางคนนะ อาจจะภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ก็เป็นได้นะคะ เขาจะกลับมาพร้อมกับความที่เขามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆอะค่ะนะคะ คนคนนี้คุณกับเขามี attraction กันมากๆ อาจจะกลับมาโดยที่ให้คนอื่นช่วยเหลือนำพาเขากลับมาก็ได้ ให้ช่วยมาง้อให้ช่วยมาเป็นสะพานให้กับคุณ เขาจะพยายามกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ให้คุณเชื่อใจไว้วางใจเขาทำให้มันปลอดภัยที่คุณจะกลับไปรักเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ Give your relationship a chance เนี่ยค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้นะ